เซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อไก่กันนะคะ ห้ามบอกพ่อนะจนกว่าแม่จะบอกนะโอเคไหม
โอเค
โอเคนะรู้เรื่องนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ดูไม่ดูไม่รู้พ่อยังไม่รู้
เบาเบา
เบาๆ
พ่อ วิ่งเข้ามา
ดูซิมันคืออะไร
มาดู
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อไก่กันนะคะใช่ไหมฟอร์จูน
ใช่
ใช่ไหมทำอะไรบ้างวันนี้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday พ่อไก่
โอเคที่จริงวันเกิดจะเป็นพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์กันตอนเที่ยงคืนนะคะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จไหมซึ่งอันนี้เราก็เตรียมของมีเค้กเรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมของเซอร์ไพรส์กันคืนนี้กันเที่ยงคืนโอเคไหมฟอร์จูนแต่ฟอร์จูนห้ามบอกพ่อนะถ้าพ่อกลับมาจากที่ทำงานห้ามบอกพ่อนะว่าเรามีเซอร์ไพรส์โอเคไหมเราต้องแอบนะรู้ไหมได้ไหมได้ไหมสัญญา
เราไม่ได้ฟันเดียวพอเดินวิ่งเข้าไปแล้วก็แอบ
สัญญาก่อนห้ามบอกพ่อนะจนกว่าแม่จะบอกนะโอเคไหม
โอเค
โอเคนะรู้เรื่องนะเดี๋ยวแม่ถ้าแม่บอกว่าฟอร์จูนมาเซอร์ไพรส์พ่อกันแล้วฟอร์จูนค่อย เตรียม happy birthday พ่อโอเคไหม
เดี๋ยวแม่แรกพ่อใช่ไหมเดี๋ยวพ่อหมุนข้างนั้นแล้วพอเดิน Happy birthday พ่อแบบนี้ใช่ไหม
ใช่รอให้พ่อเปิดประตูห้องเข้ามาก่อนแล้วเราค่อย happy birthday พ่อโอเคไหม
เราต้องแอบก่อนแล้วก็แม่ต้องแวกพ่อก่อนแล้วก็เดินออกมา
โอเคเดี๋ยวนี่คือของที่เราจะต้องเตรียมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเตรียมออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
แหละ อ๋อ มันแตกกับอันนี้สองอันนี้มันแตกแล้ว
อ๋อแล้วก็มันแตกมัน <laughs> เราเป่าไปเป่ามาตัวอาแตกนะคะทุกคน
แม่
แตกไปแล้วเลข
เนี่ยแม่
วันอายุก็แตก
คะแม่
ครับ
ใส่อันนั้นไข่แล้วก็ใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่ลูกเอาไว้ก่อนป่าเดี๋ยวแม่ไปรับพ่อก่อนโอเคไหม
แม่ ฮะ
เอาไปรับพ่อก่อน
แม่
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องทำก่อนแม่ช่วยทำก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปรับพ่อก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเซอร์ไพรส์สำเร็จไหมโอเคไหม
แล้วก็ แม่ต้องรอด้วยนะ
โอเค
A few moments later.
แต่ไม่ต้องให้พ่อดูบอลลูนเหรอ
ไม่
เหรอ ใครทำไว้บอลลูน อ๋อไม่ให้บอกพ่อว่ามีบอลลูนอยู่ข้างบนเหรอ
มามี
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีพิรุธนะโอเคไหม
บอลลูนสีอะไร
มันไม่มี
อ๋อไม่มีเลย เหรอ
ใส่
เหรอ
อันนั้นก็แตกแล้วอ่ะ
บอลลูนแตกอันนึงแล้วไม่มีจะแตกอันนึงแล้ว
มันแบบแตกเลยอ่ะ
ใครทำแตกอ่ะ ไม่รู้
เป่าเป่าเลยมันแตก
เหรอ
หมดกัน
แม่แม่เป่าแล้วแตก เหรอ
วางไปเลย วางไปเลย
เหรอ ไหนถ่ายรูปไว้เปล่าบอลลูนถ่ายรูปไว้เปล่า ไม่เหรอ สรุปมีป่ะบอลลูนอ่ะ
ไหนแม่บอกว่าห้ามบอกพ่อไง
ก็เราไม่ได้บอกพ่อให้บอลลูนหนูมันไม่ให้ดูอ่ะ
อ๋อไม่ได้บอกแต่ไม่ให้ดูไม่ให้ดูบอลลูนข้างบนเหรอ
ไหนแม่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์พ่อไงฮะ
ยังบอกหน่อยเนี่ย
ฮะ สรุปจูนบอกยัง
บอกยังเนี่ย
ไม่มิดเลยเหรอ
พ่อรู้หมดแล้วเห็นไหมล่ะ
สรุป
เราให้มันดูเราดูนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ดูไม่ดูไม่รู้พ่อยังไม่รู้พ่อยังไม่รู้ว่าข้างบนมีบอลลูน โอเคไหม
เวลาขึ้นนะไปขึ้นได้
เหรอ
อยู่ข้างล่างแค่นี้ก็อยู่ข้างล่าง
เอาให้พ่ออยู่ข้างล่างไม่ให้ขึ้นข้างบน
แต่เดี๋ยวพอจะเรียกถ้าว่าจะเรียกเอง
อ๋อเดี๋ยว อ๋อแล้วพ่อเดี๋ยวจูนจะมาเรียกให้พ่อขึ้นมาข้างบนเองเหรอไม่แล้วจูนจะมาเรียกพ่อไปดูอะไรข้างบนอ่ะมีอะไร
ไม่ไร
ไม่มีอะไร
พ่อเข้าไป
พ่อเข้าไปแล้วเป็นไง
ไม่
ไม่มีอะไรเลยโอ้งั้นไม่ไปละไม่ไปดูแล้วงั้นอ่ะ
พ่อมาถึงบ้านแล้วทำไง
แม่
ไปแอบ
ใช่แม่แม่ขึ้นไปก่อน
แม่ต้องขึ้นไปก่อนเหรอ
ใช่แม่ต้องแจกก็ไว้ในตรงนั้นเดี๋ยววัน บอกพ่อก่อน
บอกพ่อว่า
พ่อ อยากขึ้นบนนะเดี๋ยววันจะต้องขึ้นบนก่อนไปขึ้นบนก่อน
แล้วห้ามพ่อขึ้นเหรอทำไมถึงห้ามขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยววันมาเรียก
เดี๋ยวจูนมาเรียก
ใช่ พ่อจะบอกว่าไม่ให้ขึ้นมา
ไม่ให้ขึ้นมาบอกว่าไม่ให้ขึ้นมาเหรอ
ใช่ ไม่ขึ้นมา
อ๋อโอเคโอเค
หมดการเซอร์ไพรส์แม่หมดแล้ว
ทำไมข้างบนมีอะไรบอกพ่อสิ
ข้างบนมีอะไรบอกพ่อสิ
ไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่
ทำไมถึงห้ามขึ้นล่ะไม่มี
แล้วทำไมไม่ให้พ่อขึ้นไปดูล่ะ
มีแต่ แม่ขึ้นไปเลย
ฮะ
ขึ้นไป
แม่ขึ้นจะเราจะให้แม่ขึ้นไปทำไมอ่ะ
อ๋อ ต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
มัน
ไม่ต้องทำแบบมือ
ใช่ไหม
ไม่ต้อง
ต้องมีอะไรแน่นอนเลยพ่อขึ้นไปเนี่ย
จะก็ในข้างบนโอเคไหม
เอาพ่อจะขึ้นไปแล้ว
ไม่
เฮ้ยต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ยไม่พ่อขึ้นเนี่ย
เอาจับขาพ่อไว้เลยเหรอไม่ให้พ่อขึ้นไปเหรอโอ้พ่อขึ้นไม่ได้แน่
มีอะไรกระซิบได้มีอะไร
ไม่อะไร
ๆมีอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม
แม่
ฮะ
ขึ้นไปขึ้นไป
เอา ขึ้นไปเหรอข
แม่พูดขึ้นไปก่อน
ึ้นไปก่อนแล้วทำไงแล้วฟอร์จูนจะทำไง
ถ้ามันเดี๋ยวไม่ต้องถ้าแม่ทำเสร็จเดี๋ยวมันวิ่งไป
วิ่งไปแล้วทำไงอีกทำไง
แล้วก็แม่แอบด้วย
แม่แอบให้แม่แอบ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แอบในเค้กด้วย
แล้วทำไงอีก แอบอะไรนะ
เค้กอ่ะ
มีเค้กด้วยเหรอ
ใช่แอบ แอบแอบเอามาแอบ
โอ้โห
เอามาแอบ
พ่อรู้ยังครับพ่อรู้ยังเนี่ย
พ่อรู้ยังเนี่ย
ลอง
อ๋อพ่อยังไม่รู้
ยังอ๋อโอเค
ต้องรู้นะ
เอาไม่ต้องรู้นะ
อ๋อไม่ต้องรู้โอเคโอเคไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอเคโอเค
เซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม
แม่แม่
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
แม่
ฮะ
เบา
โอ้เบาๆเดี๋ยวพ่อรู้
ๆ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพ่อได้ โอเคเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
ต้องสบาย
เออเซอร์ไพรส์แม่นี่แหละ
แม่ทำไปแม่ไปทำ
โอเคโอเค รออยู่นี่นะดูพ่อนะดูพ่อนะอย่าให้พ่อขึ้นไปนะโอเคไหมโอเคโอเคโอเคแม่ไปทำก่อนนะ โอเคโอเคโอเค
จูนจะไปไหน
ไปต้นไม้ข้างบน
ไปข้างบนแล้วเดี๋ยวลงมาเรียกพ่อใช่ไหมให้พ่อนอนรออยู่นี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะลงมา
จูนจะไปทำอะไรบอกพ่อก่อน
เดี๋ยวมันจะต้อง ไปบูก่อน
ฮะ
ปู ที่นอน
ปูที่นอน
ใช่
พ่อไปช่วยไหม
ต้องนานมากไม่
พ่อไปช่วยไหม ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องช่วยแม่ก่อนเดี๋ยวแม่เหนื่อย
ช่วยแม่เดี๋ยวแม่เหนื่อย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจูนจะมาเรียกเหรอ
โอเค
เหรอ ได้ได้ได้โอเคโอเค
ก็รอนานมากนานเดี๋ยวมันใช่เดี๋ยวมันจะลงมา
นานมากเลยเหรอ โอเคโอเค
แป๊บเดียวเดี๋ยวลงมาละ
โอเคโอเค
ตอนลูกเบาๆแต่พ่อ
อ๋อเบาๆ
ที่ยินขึ้นมาเลย
โอ้เดี๋ยวพ่อได้ยินพ่อขึ้นมาเหรอ โอเคโอเคมาขนมาขนมาขนมาทางนี้ ขนมาขนมา
ไม่ใส่ทิปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมาใส่กันเดี๋ยวมาจัดกันเร็วเร็ว จัดห้องกันเดี๋ยวพ่อเห็นใช่ไหม โอ้
ท่านบอกว่าไม่ให้คุณ
อ๋อฟอร์จูนบอกว่าไม่ให้ขึ้น ตอนนี้เราก็ จัดห้องกันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเค้กพร้อมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคือตอนเนี้ย
แต่เราไม่เสร็จเราไม่เสร็จเราไม่เสร็จ
เหลือปักเทียนโอเคคือตอนเนี้ยที่จริงอ่ะ พ่อไก่รู้เรื่องแล้วนะคะความแตก เพราะว่าจูนวิดีโอคอล ไปเล่าให้พ่อฟังบอกว่าพ่อ ตามที่เห็น เดี๋ยวจะ ตาม คือตอนเนี้ยพ่อไก่รู้เรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ในเมื่อเราซื้อมา เราก็จะจัดไว้ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้
ว้ายไม่เต็มใจ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียกพ่อไก่มา Happy Birthday กัน
พ่อ ที่ได้เอาไปขึ้นบนสิ
โอเค โอเค
เอาไปกินข้างบนสิ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปเรียกพ่อไก่กันเลย
เอาไปกิน พ่อกินข้าวเสร็จยัง
เสร็จแล้ว โอ้โห แต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ไหน มานี่ มาได้แล้วไปได้แล้ว
ไปไหน ไปไหน ไม่แต่งตัวหล่อยังไง
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอแม่ รอแม่ก่อน
ไม่ได้เข้า
โอเค
<laughs>
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you
ใครทำเนี่ย
แม่ต้องแอบก่อนไม่ใช่เหรอ
โอเค
ไม่ต้องแอบแล้วพ่อเห็นแล้วมาเอาเปล่าเปล่าพ่อ
พ่อเห็นแล้ว มา มา มานั่งฝั่งพ่อเร็ว Happy birthday to you
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
อ่ะให้พ่ออธิษฐาน
ว้าว
อ่านก่อน อ่านก่อน โอเค คุณพ่อรู้ได้ยังไงคะ
ฟอร์จูนบอกเปล่า
ฟอร์จูนบอกเปล่าฟอร์จูนบอกพ่อใช่ไหม บอกพ่อใช่ไหม
พ่อเราไม่รู้เลย
อ๋อพ่อยังไม่รู้อีกเหรอป่านนี้พ่อยังไม่รู้อีกเหรอ แกะของขวัญไหมแกะของขวัญเลย รู้เปล่าว่าเป็นอะไร คิดว่าเป็นอะไร
นอนนะ
ดูซิมันคืออะไร
คืออะไร
มันคืออะไรนะ คืออะไรนะ
เดี๋ยวด้านให้ด้านให้
ฮะ คืออะไรนะ ให้ทายว่าเป็นอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ อยากได้อะไรอ่ะ ไม่มีหรอกที่อยากได้ <laughs> คืออะไร มันคืออะไร
อ่ะเดี๋ยวหยิบออก
ดูซิดูกันดิ เอ้า คืออะไรอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
อากงง
อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวของมันขาด
มันคืออะไร
นี่
เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวมันจะขาด
เอ้าเอ้า
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วนี่ไง
New thing.
โอ
โอ้โห
้คืออะไรเนี่ย
โอ้ What is
A new dress.
ฮะ
A new dress.
Ray-Ban เอาลองใส่สิ
เรแบนเหรอใช่ไหม
ลองใส่สิเข้าเปล่า
เรแบน
This thing. ดูนี่สิ
อ๋อ
เอาใหม่
โอ้โห
It's the motherfucking D-O-Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E.
เออ
หล่อโคตร
ใส่ไปเที่ยวพรุ่งนี้พอดีอ่ะ โอเค
มาตึ๊บ thank you
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปเซอร์ไพรส์ Happy Birthday พ่อไก่ก็
แล้วก็ จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ <laughs> เป็นยังไงพ่อเซอร์ไพรส์ไหมพ่อไก่
จบแล้วพอจูนบอกพ่อป่ะ
เรียบร้อย
เซอร์ไพรส์ไหมถามพ่อสิเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ป่ะจูนเซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์จูน <laughs> จูนเซอร์ไพรส์แม่นะ
จูนเซอร์ไพรส์กว่า ใช่ป่ะ
โทรไปบอกพ่อเลยโอ้โหแสบมากโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายจูบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย